สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ บอสศิวดลสวัสดีครับ ฟ้าเพิ่นส่งมาให้พ่อ คนนี้ละน้องที่อายหาแค่ พ่อปานสวรรค์ปานแต่ง ให้เฮาเกิดมาห่วมสา อยากเอิ้นเจ้าว่าที่รัก แต่ยังติดขัดมองบ่ทันได้เป็นแฟนกัน สายแน่นความหักอายนั้น จะสิฮอดนอบ่นอ อย่าให้คิดต่อหลายเด้อ ใจมันเพ้อแลนหาแต่เจ้า สิห้องหัวใจของสาวกันบ่มีภัยอายขอจองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจหำเฮหำฮอนหา เธออย่าให้อายรอจนเกิดโอ้แน่เด้อว่าเจ้า ลาย สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นไห้ โตน้องสิว่าจังใด สิตกลงปลงใจบ่ ลา ว่าทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้า ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ ขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งดีๆผู้ใด โอเคครับ ลองในซอยลองในเด้อ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังใด สิตกลงปลงใจบ่ ลา ว่าทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟน อายสิเป็นให้เอ้า โอ้น้อง จังได้สิตกลงปลงใจบ่ ลา หมดทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้ารู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ เอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ หากเจ้ามีใจ บอกอายในเด้อ จ้า ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจกันแล้วกันครับ และแฟนจ้าแฟน แสนดีใจมากล้นไปล้นอังในสนาม สาวงามงามสวยสวยอยู่สุทางคอยเชียร์อาย และแฟนทั้งหลายก็มาหุ่มหลายทางเอ้ยมาถามข่าวหอบของฝากมามากล้นเอามาตอน เป็นสุอัน สายแนนพันเนี่ยโอ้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  ยละนะ อภิวันทนาน้อมเนเกตเกษา ข้าพเจ้าเองนี่คือสังทอง สังทองในอีเมลออกก่อนโมได้ปีนี้ <laughs> สังทองเองนี่หนีออกจากถ้ำนี้มาจากเมพันธุรัตน์ ย้อนว่าตามอยากตามหาเมจันทีวีพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนสิออกจากถ้ำมานั้นสังทองเองนะไปแอบลำเลียนวิชามา เอาลางงอออกมาพร้อมเหาะเหินเดินอากาศได้บ่เนี่ย คุยแล้วหิวต้องลองต้องลองลางเงาะมาพร้อม <laughs> หอมาพี่ออกมาอยู่น้ำซุปเด็กหน่อยเลี้ยงควายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าซุปเด็กหน่อยเลี้ยงควายเนี่ยเคยเห็นแต่ล่างเงาะแต่ไม่เคยเห็นล่างสังทองเด้เมื่อนี้สิลองแกงซุปเด็กหน่อยเลี้ยงควายเบิ่งก่อนนะว่าสิเป็นจังได <laughs> เป็นอย่างนอกคุมุมคุมุมมานั่นมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ลองลองผิดทางมาหัน ว่าสิว่าสิขอถามแบบบ่ตัวเอาบ่ผัวไอ้ายสิเป็นให้
โอ้ย มันคนละเพลงแล้ว
เฮ้ย
เอา
บางอาจจะได้มานั่งอยู่หมองมองอเนี่ยเอา
นั่นผู้ใดล่ะนั่น
อันนี้มัน ที่นั่งของมองอเนี่ยเนี่ย
บอกว่าคือผู้ใดกันฮะ
โอ้ บางอ้อนี่บักโตดำๆมันอ่ะมันมาเห็นนั่งอยู่หมองมันนี่มันเอาตายเลยเนี่ยเอา
มันดื้อปานนั้นทีเดียวเนี่ย้
โอ ยบอกว่ามันคนจากไรคืออย่างเนี่ยห้าละมือนะห้าละมือนะ
ฮะ
พวกเรานี่เป็นคนอย่างคุ้ยเป็นบ่ล่ะ
เออ
ผู้ใดมีคุ้ยแม่ล่ะมังไงดี
เป็นยังไง
บอกว่ามันจากไร
ไม่
เออ
หาบอกหาบาเลยเถอะ
อืม
ฟังเด้อ เฮาเองนี่คือสังทอง
สังทอง
แมน
สังทองไหนวะ
สังทั่ง
สังทอง
โอ้สังทอง
พวกเจ้าเป็นผู้ใดกันนะ
พวกเรานี่เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย
ว้ายเด็กมาเลี้ยงควาย
อืม
ว้าเลี้ยงแค่โต
พวกเรานี่พวกเรานี่มีควายควายคนละตัว
ควายคนละโต
อ่าอ่ะพวกเราควายภายในยกมือขึ้นว้า
มันแมนอยู่บ่
แต่เพียงนายกน้ำมายกสองมือ
โอ้ยบ่คือดอกว่าแต่ว่าเนี่ยมองนี่นั่งบ่ได้อีหลีสันบ่
นั่งบ่ได้มองนี่มองมองงอนี่เนี่ย
โอ้ คันสันมองนี่นี่ขออาศัยนางจะเข้าแน่
ท่านไปจังไหนมาจังไหนจังว่าอยู่นี่ละท่าน
เฮาลงบ้านลงเมียงมาสะดอก
ลงมาลงเมียง
แม่น
โอ้ยมาเป็นตาลีตนสัตว์กินเขากินน้ำมาไปน่ะเนี่ย
ก็บ่ละเนาะว่าสิมาอาศัยไผเพิงสะดอก
เปียกอีกแล้วเฮ้า เอาจังซี่ อ่ะอาจารย์สิพาไปหากินเขากินน้ำที่น้ำหงไหม
อีหลีเด้อ
อืม
ไปสารภาพไปกินนะสันปะ
เออเดี๋ยวอยู่น้ำกินบ่อึดบ่อยากมาจะมี
ถ้าบอกว่ามาเดี๋ยวมาเห็นจังไดเอาเนาะ
โอ้ยมันไล่ขายตัวได้แล้ว
ไปสารภาพ
มันจากไรคืออย่างที่บางอย่าง
ขอบคุณก็เรามานำใจกันแล้วกันครับสวัสดีพี่น้องทางบ้านน้ำเด้อ เอาผู้ใดสิโยสอดแจ้งน้ำหมอลำขอเสียงในแล้ว ลา นางเอ๋ย ละสาวผู้ฟัง นอลำอาย ในหัวใจบางแน่บ่ คำเอ๋ย รูปบ่ลอ พอ สำอายก็จองไว้ได้บ่นาง ละน้องสาว ละคานเป็นใจเจ้าวางอยากไปนั่งแน่นอเคียงเธอ หลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟังแน่นอลำอาย ผู้นั่งฟัง นอลำ อาย สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอ มีไผ่นอคนที่มาเป็นผู้ มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง ส่งสิ่งออกมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนางข้างเขาเป็นแฟนหรือบ่ ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง มีเฝ้าบอกมองแล้วก็บอกส่งสายตามองจะลงฮอดกลอนลำพออยากโดดเวทีไปเว้านำท่านสาวฟังลำเพิ่นจะขอเบอร์โทร โอลาโลแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดยังบ่เคยเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเทินกระเทินอยากเว้านำเพิ่นเด้ผู้สาวโหดงาม เอาฟอนพี่น้องฟอน สาวฟันจำผู้สาวฟังลำมีสุดแล้วบ่มีแฟนแล้วบ่จะขอเบาอีถามรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรในเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าทางวงอายสิมาหอดยามงาหยุดวงอายสิแม่ได้บ้านสาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ย้อนใจจำแต่สาวฟังลำต่อไอายบ่ว่าหัวใจจำแต่สาวฟังลำต่อไอายบ่ว่ามีงานเธอหน่าอย่าเริ่มเดินเสวงฐานะทรงคงได้สุเพิ่นแก็บเพิ่นบลแฟนเขาโซพี อยากโดดเวที ไปน้ำเจ้า